ไปส่อง ไอ จี winmetawin พ่อหนุ่มหน้าเทพลูกหลานเทพเจ้าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากันครับ โดยในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ หนุ่ม winmetawin เขาได้อัพรูปอวดแฟนคลับ รวมทั้งวิดีโอและรูปภาพไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โพสต์เลยครับ เอาเป็นว่าเราคัดความหล่อของโพสต์ ไอ จี เดือนกรกฎาคมรูปไหนกันมาบ้าง ไปเริ่มกันเลยครับ มาจ้ามาเริ่มที่ความหล่ออันแรกกันเลยดีครับ ที่หนุ่ม winmetawin ได้อัปโหลดรูปความหล่อไปถึง แปด รูปด้วยกัน ยังมาพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า เอช เค ที่ย่อมาจากฮ่องกงนั่นเองครับ แกเอ๋ยบอกเลยว่าคือหล่อเทพเจ้ามาก โดยเจ้าตัวนะครับ นั่งย่อแจกโมเมนต์เผลอแบบตั้งใจ อยู่ที่มุมตึกไหนสักแห่งของประเทศฮ่องกง ที่ฟาดยอดกดหัวใจไปเลยจุกๆถึง หนึ่งล้านหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ไลค์เลย เอางี้ดีกว่าครับ เอางี้ดีกว่า เราไปดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า คือสำหรับคอมเมนต์นะครับ มีนิกกี้ณฉัตรมาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ากางเกงสวย และยังมีแฟนคลับทั้งชาวไทยและต่างประเทศ คอมเมนต์กันอีกเพียบเลยครับ เรามาต่อกันที่ลุคนี้กันดีกว่าครับ บอกเลยว่าลุคนี้คือหล่อมาก แฟนคลับนะครับอย่าทำเป็นเล่นนะครับสำหรับลุคนี้ โดยพ่อหนุ่มคนนี้นะครับมาพร้อมแคปชั่นน่ารักน่ารักคือ ready for tonight นั่นเองครับ และยังมียอดกดหัวใจแบบจุกๆจากแฟนคลับไปถึง แปดแสนเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ไลค์เลยทีเดียวครับสำหรับโพสต์ ไอ จี ของหนุ่มคนนี้นะครับ มีสองรูปด้วยกัน มาพร้อมการแต่งตัวที่หล่อเอาเรื่อง ด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาว ทับด้วยสูทสีดำและกางเกงสีดำ ที่นั่งแจกโมเมนต์ความหล่อแบบทารักที่โซฟา เราไปส่องคอมเมนต์กันสักหน่อยดีกว่านะครับ สำหรับคอมเมนต์นะครับ มีสาวพีมชนิการมาร่วมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าที่สุด และยังมีแฟนคลับทั้งชาวไทยและต่างประเทศ คอมเมนต์กันตอกย้ำความหล่อของ winmetawin สำหรับรูปนี้อีกเยอะเลยครับ เรามาต่อกันที่โพสต์ ไอ จี ของ winmetawin ที่มาในรูปแบบรูปที่เป็นสีขาวดำที่ฟาดความหล่อจนใครเห็นก็กดหัวใจไปเลยถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสิบเจ็ด เลยทีเดียว และที่สำคัญเลยนะครับ ยังมาพร้อมแคปชั่นรูปว่า Dark Mode อีกด้วย สำหรับโพสต์ ไอ จี นี้ของ winmetawin นะครับ ได้ลงรูปเป็นขาวดำ เหมาะสมกับแคปชั่นมาก ที่มีทั้งรูปยืนเหม่อล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา แต่หล่อนะว่าไม่ได้ ส่วนอีกหนึ่งรูปนะครับ เป็นรูปที่เรียกได้ว่าหล่อมากที่มาในรูปแบบนั่งแบบเท่ฮิปฮอปสไตล์ ไม่พูดถึงคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะครับ งั้นไปส่องกันสักหน่อยดีกว่า <laughs> คือเราขำคอมเมนต์นี้มากเว้ยตอนอ่านเจออะเขาพิมพ์ไว้ว่าสองรูปถ้วน คือตลกมากตอนอ่านอะ และยังมีสาวพิมพ์ชนิกานะครับ เจ้าเดิมมาคอมเมนต์ด้วยว่าเกินไปอีกด้วยจ้า แจกโมเมนต์ความหล่อรักเด็กเล่นกีฬากิจกรรมชายแท้สำหรับโพสต์นี้นะครับมี เจ็ด รูป หนึ่ง วิดีโอ ที่มียอดกดหัวใจจากแฟนคลับจุกๆไปเลยถึง หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสาม มีแคปชั่นเป็นอีโมจิลูกบาสหนึ่งอันสำหรับโพสต์นี้นะครับเป็นโพสต์ที่หนุ่มวินเมธาวินเนี่ยเขาได้ไปเล่นบาสเกตบอลกับเด็กน้อยหน้าตาน่ารักชาวฮ่องกงก็คือเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆแกเว้ยโดยการแต่งตัวของเจ้าวินเมธาวินเนี่ยเขามาในสไตล์ all black หรือการแต่งตัวด้วยชุดสีดำทั้งตัว คือเอาจริงๆปะบอกเลยนะว่าไอ้เต้าวินเมธาวินกับกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยคือมันโคตรเข้ากันสุดๆแกเอ้ย หล่อมากอะไม่จะพูดกันแหละสรุปให้สั้นๆเลยแล้วกันนะครับว่าหนุ่มวินเมธาวินกับบาสเกตบอลคือมันเข้ากันคือเรียกง่ายๆเลยแล้วกันคือครบสูตรคนหล่อสุดๆแก